วอดีจบแล้ว เป็นเวลาอันดีที่เราจะได้อัปเกรดผู้กล้าทุกคนพร้อมกัน วันนี้แก้วมาพร้อมสูตรกอปิลับลวง ที่แก้วคิดว่าใช้ปล้นดีที่สุดเวลาไม่มีผู้กล้า และไม่มีฐานแคน เดี๋ยวแก้วตีให้ชมบ้าน สิบสอง ถึงบ้าน สิบสี่ เพื่อเป็นแนวทางครับ แล้วมาดูกันว่าแก้วจะปล้นได้หมดไหม ทางที่ใช้นะครับหลักเลยเราจะใช้กอปิลับลวงครับ แต่แก้วจะเอาซุปเปอร์ระเบิดไปด้วยนะครับ มันจะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็น้ำยาที่ใช้ เราจะใช้น้ำยากระโดดสามขวดนะครับ แล้วก็น้ำยาวิ่งไว แก้วเอาไป สามขวดครับ แล้วก็ใช้น้ำยาล่องหนสองขวดครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปโจมตีกัน เจอบ้านนี้แล้วนะครับ เป็นบ้าน สิบสาม ที่ รวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปล้นกัน มาถึงก็เราจะลงไปนะครับ เราจะโจมตีเหมืองก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะตัดทานครับ ก็ปล่อยก็ไปลบรับลวงลงไปนะครับ จุดละหนึ่งตัว อ่า แบบนี้เลยนะครับ แล้วมันก็จะโจมตีพังลงไป เราจะเข้าไปนะครับด้านบน แก้วปล่อยตรงนี้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราไปที่ขุดเจาะน้ำดำกัน สองตัวเนาะ ก็เข้าไปนะครับ แล้วก็ด้านบน โอเค เราก็จะฟาร์มด้านนอกครับมาได้หมดแล้ว จากนั้นจะเข้าไปทีละชั้นนะครับ ก็เริ่มจากด้านล่างก่อนเลย แก้วใช้ซุปเปอร์ระเบิดครับ ลงไปด้านซ้าย ด้านขวา อ่า แบบนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะกำแพง แล้วปล่อยลงไปสองตัว สองตัวนะครับ เพื่อที่จะโจมตีคลังเก็บทองคำด้านซ้าย และด้านขวานะครับ คลังเก็บทองคำก็จะพังลงไป ถ้ามันไม่พังก็ปล่อยไปเพิ่มอีกหนึ่งตัวเนาะ ด้านขวานะครับ เราใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปตรงนี้เลย เพื่อที่จะกำแพง แล้วปล่อยก็ไปรับลวงลงไปนะครับ จุดละสองตัว ด้านซ้ายสองตัว ด้านขวาสองตัวนะครับ แบบนี้เลย แล้วเราก็จะเข้าไปนะครับ แก้วปล่อยลงไปเพิ่มหนึ่งตัวนะครับ แล้วด้านขวาหนึ่งตัว ได้ไหม ต้องได้สิ อ่า เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะโจมตี แล้วก็ด้านบนครับ เราปล่อยก็ไปรับลงลงไปได้นะครับ สามตัวน่าจะพอนะ ก็ต้องฝึกเอาเนาะ แก้วเองเนี่ยไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเล่นก๊อปปี้รับลวงนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ นี่ต้องไปไปเพิ่มสี่เป็นสี่ตัว เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ เข้าไป แต่ว่ามันก็ไม่ยากเนาะ เล่นได้ง่ายๆเลย จากด้านซ้ายนะครับ แก้วปล่อยก๊อปปี้รับลวงลงไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาดูกันว่าสี่ตัวจะพังลงไปไหม ก็จะเข้าไปนะครับ แล้วก็โจมตีได้ โอเค พังลงไปนะครับ เรามีด้านล่างนะครับ เราใช้ระเบิดลงไปเลย แล้วก็ใช้ก๊อปปี้รับลงลงไปนะครับ สามตัว ด้านขวาด้านซ้ายสองตัวนะครับ แบบนี้เลย เพื่อที่จะโจมตีกับที่ขุดเจาะน้ำดำ แล้วก็ด้านบนครับ เรามีทองคำ ด้านซ้ายด้านขวาครับ เราใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปเพิ่ม แล้วก็ปล่อยก๊อปปี้รับลงลงไปนะครับ สองตัว สองตัวน่าจะพอนะครับ ถ้าไม่มีอะไรมาช่วย ได้ไหม ไม่ได้นะครับอันซ้ายไม่ได้ปล่อยไปเพิ่มหนึ่งตัวจากนั้นครับเราจะเข้าไปที่บ้านกันเราฟาร์มมาได้เกือบหมดแล้วนะครับเหลือที่บ้านแล้วก็น้ำดำตรงนี้นะครับเราจะเข้าไป แก้วมองว่าเราเข้าไปจากทางด้าน เราเข้าไปจากด้านขวาก่อนก็ได้เนาะ เราใช้ กระโดดลงไปนะครับแล้วก็ใช้น้ำยาวิ่งไว แก้วปล่อยกระปิรับลงลงไปนะครับเพื่อโจมตีกับน้ำดำ ได้มาหมดไหม ไม่หมดเนาะปล่อยลงไปเพิ่มนะครับแต่เวลาจะหมดครับฉะนั้นเราต้องไวหน่อยเนาะ เราปล่อยก๊อปปี้ลงลงไปนะครับเพื่อที่จะโจมตีบ้านครับ กดไม่ติดนะฮะ เราใช้น้ำยาล่องหนลงไป แล้วก็ใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับแบบนี้เลย บ้านจะพังลงไปนะครับมันเหลือในที่เก็บปลาสแคนครับแต่แก้วฟาร์มไม่ทันนะครับก็เลยได้มาไม่หมดเนาะแต่เราก็ได้ทรัพยากรครับมาเยอะเลยนะครับได้มาทองคำนะครับแก้วได้มาหนึ่งล้านหนึ่งแสนเหรียญครับแล้วก็น้ำม่วง แปดแสนเก้าหมื่น หยดครับน้ำดำอีก หนึ่งหมื่นสามพัน หยดเยอะไหม สูตรนี้ดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านสิบสาม สิบสี่ตีชมกัน เราขยับขึ้นมาบ้านสิบสามฐานที่ใช้เราใช้ก๊อปปี้รับลวงเจ็ดสิบหกตัวและซุปเปอร์ระเบิดเก้าตัวพอดีสามร้อยช่องเลยแล้วก็น้ำยาที่ใช้นะครับเราใช้กระโดดสามขวดน้ำยาวิ่งไวสามขวดและล่องหนสองขวดครับเดี๋ยวเราไปโจมตีบ้านสิบสามกัน เจอบ้านสิบสี่หลังนี้นะครับเป็นบ้านที่รวยมากๆเลยนะครับแก้วจะต้องลงให้ไวขึ้นนะครับเพื่อที่จะเก็บไปทันเวลาเหมือนเดิมนะครับเราทำการปล่อยก็ไปเรียบรวนครับลงไปที่เมืองเลยนะครับแบบนี้ แล้วก็ไปด้านบนนะครับเราจะเข้าไป แก้วต้องลงให้ไวนะครับฉะนั้นแก้วจะไปแบบไวๆเลย แล้วก็ลงไปด้านล่าง หมดแล้วเนาะเราเริ่มจากบ้านครับอยู่ด้านซ้ายนะครับอยู่ตรงกลางแต่เราจะเข้าด้านซ้ายนะครับใช้เราเข้าด้านล่างอ้อมไปให้หมดเลยแล้วเราค่อยเข้าบ้านตอนท้ายเนาะต้องแข่งกับเวลานะครับฉะนั้นเราจะปล่อยซุปเปอร์ระเบิดลงไป แล้วก็ตรงนี้นะครับเราต้องใช้ลงไปห้าตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับลงไป อ้าวแกนึกว่ามันจะไปที่น้ำม่วงครับลืมดูว่ามีทองคำตรงนี้นะครับแล้วก็ปล่อยลงไปอีกห้าตัว โอเคแก้วปล่อยก็ไปเรียบลงลงไปห้าตัวนะครับด้านขวาเพื่อไปที่อ่าที่เก็บน้ำม่วงเลยนะครับแล้วเราไปด้านบน แล้วก็ใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปหนึ่งตัวควีนอย่าเพิ่งยิงมานะอ่าตายลงไปนะครับเราต้อง ใช้ลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ต้องหกตัวเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับถ้ามีซุปเปอร์ไอ้กับดักระเบิดยักษ์นะเราจะซิ่งไงแก่เลย โอเคแก้วไม่ได้มี test ก่อนเนาะฉะนั้นเดี๋ยวด้านบนเดี๋ยวเราจะ test หนึ่งตัวเนาะก็จะ test ไปนะครับ มันขึ้นไป เอา test ไปหนึ่งตัวก่อนเพื่อ test ระเบิดยักษ์ มี นั่นไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แก้วไปแปดตัวเลย แต่ว่าตัวของเราจะหมดแล้วนะครับฉะนั้นเราต้องเก็บใช้ อีกนิดนึงนะ ไม่ฉะนั้นครับเราจะไม่พอเราไปด้านบนครับใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไป แล้วก็ปล่อย ลงไปสองตัวนะครับน่าจะพอนะ ด้านซ้ายนะครับเราปล่อยลงไป เราใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปเพิ่ม ก็ไปรับลงลงไปด้านขวาหนึ่งตัว ต้องลงไปสามตัวนะครับเจอสปริงโอ้ยอะไรมันจะดักขนาดนี้ โอเคเราฟาร์มมาได้เยอะแล้วนะครับเหลือเป็นที่บ้านและปราสาทแคนครับเราจะเข้าไป เราจะเอาบ้านครับเพื่อที่จะเอาดาว ฉะนั้นแก้วมองว่าเราจะเข้าไปนะครับด้านซ้าย แก้วคงได้ไม่หมดเนาะเพราะว่าก็เป็นรับลงของเรานะครับน่าจะไม่พอเราใช้กระโดดลงไปนะครับแล้วก็ใช้ก็เรียบลงลงไปก่อนครับสองตัวเป็นตัวเทคกับดักเนาะ แล้วก็เราใช้น้ำยาวิ่งไวลงไป เราปล่อย ก็ปิดรับลงลงไปนะครับประมาณนี้แล้วแก้วใช้น้ำยาล่องหนลงไป แล้วแก้วปล่อยล่องหนลงไปเพิ่ม โอเคเราได้บ้านมานะครับเราลองเอาน้ำม่วงตรงนี้ก่อนครับทันไหม เราเหลือก็ไปรับลงหกตัวนะครับเราปล่อยลงไป แก้วใช้น้ำยาวิ่งไว ปล่อยกระโดดทิ้งไปนะครับกระโดดอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เนาะคุณผู้ชมอาจจะเอาไปปรับอย่างอื่นได้เนาะก็เสียดายนะครับที่แก้วปล้นมาได้ไม่หมดครับแต่ว่าแก้วได้ไปก่อนครับจุกๆเต็มเต็มเต็มอิ่มเลยนะก็คือตอนนี้เนี่ยแก้วเป็นบ้านสิบสามมาที่บ้านสิบสี่แก้วได้ทองคำหนึ่งล้านสองแสนเหรียญครับแล้วก็น้ำม่วงหนึ่งล้านสี่แสนหยดครับแล้วก็น้ำดำ แปดพัน หยดนะครับเป็นอะไรที่บ้าบอมากๆเลย มาที่บ้านสิบสี่นะครับบ้านสิบสี่ก็จะเล่นเหมือนบ้านสิบสามเลยนะครับเพราะความจุมันเท่ากัน ใช้ก๊อปปี้รับลวงเอาไปเจ็ดสิบหกตัวและใช้ซุปเปอร์ระเบิดเก้าตัวนะครับแล้วก็ น้ำยานะครับเราใช้น้ำยากระโดดสามขวดน้ำยาวิ่งไวนะครับเอาไปสามขวดแล้วก็ใช้น้ำยาล่องหนสองขวดครับเดี๋ยวเราไปโจมตีบ้านสิบสี่กัน เจอบ้านสิบเจ็ดหลังนี้นะครับก็จะเป็นบ้านที่รวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาโจมตีกันแต่อาจจะต้องลงไวหน่อยเนาะก็นี่เลยนะครับอย่างที่แก้วบอกไปนะครับว่าเราจะโจมตีด้านนอกก่อนเนาะก็ปล่อยก็ไปรับลงลงไปนะครับก็ต้องลงให้ไวนะเพราะมันเป็นบ้านสูงกว่าเยอะเลย เราลงไปด้านล่างครับเดี๋ยวแก้วปล่อยลงไปด้านในสามตัวน่าจะพอนะครับก็น่าจะพอ โอเคมันยิงไฟมานะครับฉะนั้น เราปล่อยลงไปสามตัว แล้วก็ด้านซ้ายโอเคเริ่มจากเราเข้าด้านซ้ายก่อนเนาะ เราปล่อยซุปเปอร์ระเบิดลงไปนะครับหนึ่งตัวไม่น่าพอนะ พอเหรอโอ้โหจัง เราปล่อยก๊อปปี้ระเบิดลงไปนะครับโอ้โหมี ระเบิดยักษ์ดักนะครับเราก็เลยตายลงไป แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับได้ไหม แก้วปล่อยลงไปสองตัวนะครับด้านบน และด้านล่างนะครับเราจะเข้าไป เราใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ปล่อยก็ไประเบิดลงไปหนึ่งตัวก่อนครับเช็คกับดักเนาะนั่นไงมีระเบิดยักษ์ด้วยนะครับต้องระวังนิดนึง เราใช้ก็ไประเบิดลงไปสองตัวไม่น่าพอครับน่าจะต้องสามตัวเพราะว่ามันเป็นเรื่องสูงกว่านะครับก็จะใช้ หลายตัวนั่นเองอาจจะต้องอีกหนึ่งตัวนะและเวลาก็อาจจะไม่ทันด้วยนั่นเอง แก้วปล่อยไปหนึ่งตัวนะครับแล้วแก้วลงไปด้านล่างเลยเพื่อไม่เสียเวลาเนาะ เราใช้ก็ไปรับลงลงไปด้านล่างครับด้านล่าง แล้วก็ไปด้านขวา อีกหนึ่งตัวเลย ทันไหมเนี่ย ไม่ทันนะ โอเค เราเข้าไปนะครับด้านบน หนึ่ง สอง สาม สี่ โจมตีกับที่เก็บทองคำโอ้โหเหลี่ยมนี้นะครับมันเจอกับระเบิดยักษ์นะฮะ เราปล่อยไปเพิ่มสองตัว ทันไหมเนี่ย เวลาไวจัง เวลาเหมือนจะไม่พอครับสามนาทีทำไมมันเหมือนแค่นาทีเดียวเองนะครับแก้วมัวแต่ลงทหารครับช้ามากๆเลย งั้นแก้วจะลงแล้วไปเลยเนาะ เดี๋ยวเราลงไปแล้วก็ลงไปเลยนะครับ เราลงไปหนึ่งตัวก่อนเช็คก่อนนะ แก้วปล่อยลงไปหมดเลย แล้วก็แก้วเข้าด้านขวา ตรงนี้ใช้ระเบิดระเบิด ลงไปนะครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ตัวเราไม่พอเนี่ยสิปัญหานะครับตัวเราไม่พอ เราปล่อยลงไปนะครับวิ่งไว เข้าไปได้ไหม อ่ะเราปล่อยลงไปเพิ่ม เวลาจะไม่พอนะครับเหลือสามสิบวิฉันแก้ต้องเข้าที่บ้านแล้วนะครับเพื่อที่จะโจมตีบ้านกัน เราไปด้านขวานะครับแบบนี้เลย แล้วเราใช้กระโดดลงไปที่บ้าน เราใช้ ก๊อปปี้รับลงลงไปที่บ้านปล่อยล่องหนลงไป ล่องหนลงไป ก๊อปปี้รับลงลงไปที่บ้าน ได้บ้านมานะครับแต่เราได้ไม่หมดเนาะแต่เราเป็นบ้านสิบสี่นะครับมาตีบ้านสิบเจ็ดนะ ก็ถือว่าได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วแกว่ามันอยู่ที่เรานะครับว่าเราลงได้ทันเวลาไหมนะครับต้องลงให้ไวนะครับเพราะว่าบ้านเลเวลศูนย์ครับมันจะมีเลือดที่เยอะกว่านะครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับสูตรที่แก้วนำมาฝากกันวันนี้นะครับกับสูตรกอปิลับลวงใช้ปล้นเวลาที่ไม่มีผู้กล้าและไม่มีฐานแคนนะครับคุณผู้ชมคิดเหมือนแก้วไหมเห็นด้วยกับแก้วหรือเปล่านะครับที่บอกว่ามันคือสูตรที่ดีที่สุดถ้าเราเล่นแบบไม่มีฐานแคนไม่มีผู้กล้านะครับถ้าเห็นด้วยก็คอมเมนต์มานะครับหรือว่าถ้าไม่เห็นด้วยก็บอกได้นะครับว่ามีสูตรไหนที่ดีกว่าสูตรนี้นะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวแก้วจะลองหยิบเอาไปเล่นดูบ้างนะครับเผื่อจะเจอสูตรที่ดีกว่าสูตรนี้ และคุณผู้ชมท่านใดวางแผนจะเติมเกม Clash of Clans แก้วแนะนำให้เติมที่เว็บ Supercell Store เติมที่นี่จะได้ของแถมด้วย แก้วได้ใส่ลิงก์เว็บไว้ในคำอธิบายแล้ว เติมผ่านลิงก์นี้แก้วได้ส่วนแบ่งเล็กๆ ซึ่งจะนำไปซื้อลิงก์จัดบ้านมาแจก วันนี้แก้วลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ